โดนปฏิเสธวีซ่าหลายครั้งก็ยังไม่ย่อท้อ สุดท้ายก็ได้เจอแฟน ความรักชนะทุกสิ่ง เย่ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังก็คือเป็นเคสที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งคนหนึ่งที่เขาเอามาแชร์นะ ต้องขอบคุณเขามากๆ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆ คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศในยุโรปหลายๆประเทศก็เปิดให้ขอวีซ่า แต่ว่ามีบางประเทศแอบจิตตกนิดนึง ก็คือเขาเปิดให้ขอก็จริงแต่แอบให้ยาก หรือบางประเทศก็อย่างอย่างตามตัวอย่างนี้ก็คือเปิดมาแล้ว แต่แล้วก็อยู่ดีๆก็บอกว่าจะไม่ให้วีซ่าเพราะช่วงนั้นก็คือประเทศไทยยังไม่มีเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ อ่าซึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือมีเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์เขาก็เลยกลับมาให้วีซ่าทำให้บางคนโดนปฏิเสธกันหลายครั้งทั้งทั้งที่เคยไปมาแล้วมีวีซ่าเชงเก้นหลายรอบแล้วแท้ๆก็ยังโดนปฏิเสธกันอย่างง่ายดาย ครับซึ่งตรงนี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนๆคนหนึ่งที่เขาไม่ย่อท้อเขาโดนปฏิเสธหลายรอบมากแต่ก็ยังพยายามขอต่อไปทั้งที่ประเทศนี้ที่เขาพูดถึงเนี่ยคืออิตาลีเนี่ย เรียกได้ว่าตอนนั้นแทบจะหมดหวังนะครับตอนช่วงนั้นเราจำได้ว่ามีหลายคนที่แบบว่าเออรู้สึกจะมีทีมอิตาลีกับทีมสวิสมั้งอ่าซึ่งมาโอดครวญกัน เพราะว่า บอกว่าจะไม่ให้วีซ่าจนกว่าประเทศไทยจะมีเที่ยวบินพาณิชย์ ครับซึ่งมันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วซึ่งตอนนี้แทบจะทุกประเทศเลยนะ ส่วนใหญ่ก็ว่าได้ที่ให้ขอวีซ่าได้ตามปกติแล้วก็ใจดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังอ่าแต่ยังมีคนโดนปฏิเสธอยู่นะ จากบางประเทศนะซึ่งเราก็เห็นใจก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นกำลังใจให้คนที่ยังคงโดนปฏิเสธได้อยู่นะครับ ครับขอเริ่มเลยขอบคุณกลุ่ม GoNoGuide และก็คุณออฟ และพี่ๆในกลุ่มมากนะคะอ่าจริงๆมีอีกคนนึงก็คือจีนะครับแฟนออฟเองก็คือเขาเป็นคนตอบนะส่วนออฟเองก็ส่วนใหญ่จะดูเฉยๆไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่ <laughs> นี่เป็นโพสต์แรกตั้งแต่เดินทางมาถึงอิตาลีเพิ่งเดินทางมาถึงอิตาลีวันที่สิบแปดพฤศจิกายน ครับแต่ว่าเขาเพิ่งมาโพสต์เมื่อไม่กี่วันก่อนนะเนาะ เป็นช่วงเวลาที่เราได้ห่างกับแฟนถึงเก้าเดือนก็คือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ตอนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็คือเขาเพิ่งจะไปเยี่ยมมานะแล้วก็กลับมา ก็หวังว่าจะไปเยี่ยมอีกปรากฏว่าเดือนมีนาคมประเทศไทยประกาศล็อกดาวน์ซึ่งทำให้เรากับแฟนต้องรอมาโดยตลอดแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆจนได้มาเจอกับกลุ่ม GoNoGuide ซึ่งช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนน่ะออฟก็ได้ตัดสินใจก่อตั้งกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งขึ้นมาเพราะว่าความเห็นใจคนกลุ่มนี้กลุ่มแฟนฝรั่งที่เขาอยากจะไปคือแต่ของส่วนตัวออฟกับจีเนี่ย เป็นกลุ่มท่องเที่ยวซึ่งหมดหวังไปแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้เขาสามารถไปได้แล้วก็ตอนนั้นคือเราปนกันอยู่ไงมีทั้งท่องเที่ยวกับกลุ่มเยี่ยมเยียนเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจแยกออกมาก็คือไม่ได้อยากให้ เอ่อมีความขัดกัน ครับต่อเลย <laughs> คือประเทศในยุโรปอ่ะเขาเริ่มเปิดให้ขอวีซ่ากันเดือนเดือนกรกฎาคมไงอ่าซึ่งเราได้ขอวีซ่ารอบแรกในเดือนกรกฎาคมและวีซ่าไม่ได้โดนปฏิเสธแต่พาสปอร์ตถูกดองไว้ที่สถานทูตเกือบหนึ่งเดือนครับตอนนี้อิตาลีเขาทำตัวอย่างนี้แหละ คือเขาเปิดให้ขอประมาณกลางเดือนนะกรกฎานะแต่แล้วเขาก็บอกว่าจะดองพาสปอร์ตเราไว้ก่อนเหมือนรอดูสถานการณ์แต่หลังจากนั้นสถานทูตก็ได้โทรมาให้ไปรับเล่มพาสปอร์ตคืนเนื่องจากไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าประเทศไทย จำได้เลยช่วงนั้นมีหลายคนมาโอดครวญนะนะแล้วก็เราได้ไปขอรอบสองตอนเดือนตุลาคมโอ้โหหลังจากที่รอมาหลายเดือนก็ไปขอรอบสองแต่ก็โดนปฏิเสธอีกเนื่องจากวัตถุประสงค์การเข้าประเทศไม่ชัดเจน เขาเคยได้วีซ่ามาแล้วด้วยนะปกติคนเคยได้วีซ่าเนี่ยก็ควรจะผ่านได้ง่ายขึ้นใช่ไหม และไม่มีเอกสารการทำงานซึ่งก็น่าเห็นใจเพราะว่า ช่วงโควิดนี้หลายๆคนก็ตกงานกลายเป็นว่าเอ่อเรื่องหลักฐานการทำงานยังเตรียมค่อนข้างยากขึ้นกว่าเดิมซึ่งเราก็ยังไม่ยอมแพ้และก็ได้ขอวีซ่าครั้งที่สามในเดือนพฤศจิกายนคือขอต่อจากครั้งที่แล้วเลยแหละ และครั้งนี้เราได้เตรียมเอกสารเยอะมากและวันที่เรารอคอยก็มาถึงเมื่อเราได้รับวีซ่าในที่สุดและวันที่เราได้เจอแฟนอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราทั้งคู่ได้ใช้เวลาในการอยู่ร่วมกันทุกวันอย่างคุ้มค่า เออรู้สึกอิตาลีนี่จะมีการให้กักตัวสองสัปดาห์ด้วยนะแต่กักที่บ้านเราได้ทำอาหารร่วมกันทั้งอาหารไทยและอิตาเลียนเพราะรู้ว่าในวันที่เราห่างกันมันทรมานแค่ไหนและในคืนวันที่เรามาถึงอิตาลีเราไม่กล้าบอกทางบ้านบอกแค่หลานที่มาส่งที่สนามบินโอ้โหคนที่บ้านก็ไม่รู้เหรอเหมือนต้องแอบลักลอบหนีออกนอกประเทศยังไงไม่รู้นะ และได้โทรบอกทางบ้านเมื่อเราได้มาถึงอิตาลีแล้วแม่ไม่ได้โกรธอะไรมากแต่พ่อยังคงเป็นห่วงและโกรธจนถึงทุกวันนี้ เพราะอะไรอะโกรธทำไมโกรธทำไม บ่งบอกให้เห็นว่าคนไทยยังคงกลัวกับโรคระบาดอยู่มากอ๋อ คือทางบ้านเขาเป็นกังวลเรื่องโควิดเยอะ ก็คืออุปสรรคมันนอกจากเรื่องของสถานทูตที่วีซ่าผ่านยากแล้วเนี่ยเขายังเจออุปสรรคเรื่องของทางบ้านด้วยว่าเป็นห่วงไงว่าไม่อยากให้ไป แต่เราไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรและเราก็เลือกที่จะทำตามหัวใจของตัวเองแม้ว่าทางบ้านจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแต่ก็พยายามอธิบายเหตุผลที่เราไม่ยอมบอกก่อนบินครับถ้าบอกก็คงโดนสกัดเผลอๆจะโดนไม่ให้ออกจากบ้านหรือเปล่าและเราก็ได้ตรวจโควิดตั้งแต่วันที่เราเดินทางมาถึงอิตาลีซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจให้ที่บ้านและคือคือเขาไม่ได้บังคับตรวจนะบอกไว้ก่อนอิตาลีอ่ะ แต่ว่าคนนี้คือเขายอมตรวจเองแฟนเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจโควิดทั้งหมดแปดสิบยูโรประมาณ สามพัน นิดๆอ่าที่เราต้องตรวจโควิดเพราะว่าเราไม่ต้องการให้พ่อแม่แฟนรู้สึกกังวลเพราะว่าพ่อแฟนป่วยหนัก สุดท้ายนี้เราขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆในกลุ่มนี้ที่จะได้เจอคนรักเร็วๆนี้และก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้รับวีซ่าเพราะวันสุดท้ายที่คุณรอคอยจะมาถึงในที่สุดและในนี้เขาก็โพสต์รูปนะครับซึ่งเราคงจะแชร์ให้ไม่ได้ก็ตอนนี้ก็คือ happy และหลังจากที่ได้ใช้ความพยายามโดนปฏิเสธวีซ่ามาถึงสองครั้งแล้วก็รวมการรอคอยนะอ่าถ้าตั้งแต่ต้นก็คงเก้าเดือนอย่างที่เขาบอกแต่ว่าตั้งแต่โดนปฏิเสธวีซ่าครั้งที่หนึ่งมาเนี่ยนะ จนถึงได้วีซ่าเนี่ยก็สี่เดือนเต็มๆเลยนะที่สู้รบกับวีซ่ามานะครับสุดท้ายก็ได้ ครับแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้การขอวีซ่าหลังจากนี้ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคือแต่ต้องตามดูกันต่อไปแต่เดาว่าคงไม่ได้มีปัญหาเพราะว่า ยุโรปนี่ตั้งแต่ติดเชื้อพวกนี้ใจดีขึ้นกว่าเดิมยกเว้นบางประเทศยังจิตตกอยู่ ต่อไปเราขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวก็คือเป็นเพื่อนๆในกลุ่มที่มาแสดงความยินดีนะครับ ยินดีด้วยนะคะความรักชนะทุกสิ่งค่ะอ่า แล้วก็นี่ครับสวยจังเลยค่ะแฟนก็หล่อน่ารักทั้งคู่ยินดีด้วยนะคะดูแล้วมีความสุขไปด้วยกันเลยค่ะ อันนี้คือย้ำอีกทีนึงคือสิ่งที่เราต้องการในการก่อตั้งกลุ่มนี้ก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันรุ่นพี่ช่วยเหลือรุ่นน้องนะครับแล้วก็โพสต์ได้ทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องวีซ่าเรื่องอื่นๆได้หมดทุกอย่างเลยเน้นมากคือเรื่องของกำลังใจ มันมีหนทางอีกยาวไกลครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องวีซ่าอย่างเดียวใช่ไหมก็สามารถปรึกษากันได้ช่วยเหลือกันได้ทุกเรื่อง อ่าถัดมาดีใจด้วยค่ะมีความสุขมากๆสวยหล่อทั้งคู่เลยค่ะโหมีแต่คนชม โอ้น่ารักมากค่ะทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกันมากๆ ดีใจด้วยนะคะมีความสุขมากๆเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ดำรงชีวิตด้วยกันนะคะเออนึกขึ้นได้เลยโควิดเนี่ยถึงแม้ว่า จะทำให้เรามีอุปสรรคอย่างมากแล้วก็ หลายคนป่านนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันแต่ว่ามันเหมือนเป็นช่วงชีวิตหนึ่งนะที่จะต้องเก็บเอาไว้ในความทรงจำว่าเคยต้องห่างกันนานเพราะว่ามันคล้ายๆกับเป็นสงครามโลกครั้งที่สามยังไงไม่รู้นะที่แค่ว่าไม่ได้เอาอาวุธมาฆ่ากันแต่ว่ามันทำให้ทั่วโลกเนี่ยเป็นในสภาพนี้นะครับฉะนั้นต้องเก็บความทรงจำนี้เอาไว้ ดีใจด้วยนะคะน่ารักทั้งคู่เลยยินดีด้วยค่ะขอให้มีความสุขช่วงคริสต์มาสนะคะโอ้เนาะทันช่วงคริสต์มาสพอดีเลย ดีใจด้วยค่ะขอให้ใช้เวลาร่วมกันทุกวันอย่างมีความสุข โอ้มีแต่คนชมนะส่วนใหญ่ <laughs> น่ารักเหมาะสมกันดีนะคะ ดีใจด้วยค่ะคนสวย ยินดีด้วยมีความสุขมากๆนะคะ อ่านไปยิ้มไปมีความสุขค่ะ ดีใจด้วยค่ะเป็นเรื่องราวที่ช่วยเป็นกำลังใจอ่านนี่แหละคอมเมนต์นี้ที่ทำให้ออมนึกได้เออเออ นะคนอื่นทั้งคนที่ขอวีซ่าหลายครั้งก็ยังไม่ผ่านนะหรือว่าคนที่ป่านนี้ยังไม่ได้เจอก็น่าจะเป็นกำลังใจได้เป็นเรื่องราวที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังรอคอยที่จะไปหาแฟนและรอให้แฟนมาหาได้ดีมากๆค่ะเราก็คนหนึ่งที่ท้อหลายรอบแล้วแต่ก็ยังยิ้มสู้ค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือมาสอบถามเคล็ดลับนิดนึงที่ครั้งหลังสุดวีซ่าผ่าน ขอสอบถามเอกสารเพิ่มเติมด้านจุดประสงค์การเดินทางเข้าประเทศที่ชัดเจนขึ้นมีอะไรบ้างเหรอครับพอจะชี้นำได้ไหมเพราะว่ามันเป็นการที่พลิกทำให้เขากลับมาได้วีซ่านะครับ ในด้านจุดประสงค์การเข้าประเทศไม่น่าเชื่อถือในความเข้าใจของเราหากผิดพลาดต้องขออภัยคือสถานทูตไม่เชื่อมั่นว่าเราจะไปเยี่ยมแฟนจริงๆอาจจะไปเที่ยวไปทำงานแล้วไม่กลับ ในช่วงโควิดการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนอิตาลีจึงต้องมีเอกสารการทำงานที่เมืองไทยเพื่อระบุว่าเราจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งส่วนแฟนก็ซื้อประกันการันตีให้เราเพิ่มเติม อ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเลียนแบบเขาแล้ววีซ่าจะผ่านหรืออะไรนะขอให้ฟังเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ เพิ่มเอกสารที่แฟนโอนเงินมาให้ทาง MoneyGram เพราะกงสุลระบุมาเลยว่าให้เราเพิ่มเอกสารการทำงานให้แฟนซื้อประกันการันตีส่วนประกันการันตีปกติต้องใช้ตัวจริงแต่แฟนได้เมลไปถามกงสุลว่าให้สแกนได้ไหม กงสุลนี่คงหมายถึงสถานทูตนะนะก็ให้ฝั่งทางแฟนนี่เขาเป็นคน ช่วยคุยด้วยอีกทางหนึ่งหรือเปล่า เราก็เลยไม่ต้องรอให้แฟนส่งตัวจริงมาโดยรวมคือเราคิดว่าการยื่นเอกสารที่ชัดเจนว่าเราจะกลับมาเมืองไทยทันตามที่วีซ่ากำหนดแน่นอนเพราะช่วงโควิดการขอวีซ่าอนุมัติค่อนข้างยาก สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้กำลังใจโดยเฉพาะเพื่อนๆที่วีซ่าโดนปฏิเสธมาก่อนนะครับเขาไม่ได้แบ็คลิสต์เรานะฉะนั้นเรายังสามารถขอใหม่ได้อีกเรื่อยๆอย่างเช่นคนนี้ที่เขามาแชร์ ขอใหม่ได้อีกเรื่อยๆเลยแต่ก็แนะนำว่าเอกสารก็คงจะต้องแน่นขึ้นหรือว่าต้องมีอะไรที่แตกต่างจากครั้งแรกนะเราลองเอาจุดอ่อนของครั้งแรกเนี่ยมาปรับปรุง แต่ออฟบอกได้เลยนะจากที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เคยไม่ผ่านแล้วก็มาให้ออฟช่วยเนี่ยคือคือแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำให้ผ่านได้ทุกคนหรืออะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่เป็นที่ไม่ผ่านเนี่ยเป็นเพราะว่าเอกสารไม่ครบทั้งนั้น เอกสารไม่แน่นยังไงก็แนะนำให้ลองไปดูใน gonoguide dot com slash visa นะครับแล้วก็ไล่ดูคลิปของเรานะเผื่อจะเจอต้นตอว่ามีความบกพร่องด้านไหนบ้างนะครับโอเคตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับหรือว่าถ้ามีประสบการณ์ของตัวเองนะครับฝ่าฟันอุปสรรคยังไงสุดท้ายก็ได้เจอกับคนรักสมใจเนี่ยก็คือสามารถแชร์ได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ